สวัสดีครับ สวัสดี วันนี้พามาดู รถเกาหลีทำงาน ปรับแต่งที่ รุ่นอะไรก็ไม่รู้ รุ่นหยังก็ไม่รู้พี่น้องเอ้ย อันบักไง อันนี้เป็นห้าวแตงครับนี่ห้าวแตง ห้าวแตงห้าวแตง ห้าวแตง ภาพรวมๆก็มีแต่ห้าวแตง ห้าวแตงห้าวแตง ปาดดันคักแท้ เออพี่น้องเอ้ย ดันร้อยยี่สิบเมตรครับนี่ความยาวความยาวร้อยยี่สิบเมตร นี่ห้าวผมอยู่ร้อยยี่สิบเมตร นี่ทางนี้ห้าวผม สวนแตงครับสวนแตงร้อยยี่สิบเมตร มีสามห้าว สามห้าวบักใหญ่ รอบข้างก็สิมีแต่ห้าวแตงครับนี่ห้าวแตงหมด ห้าวแตง ห้าวแตงหมดครับนี่ มีแต่ห้าวแตง ห้าวแตงหมดครับนี่ นี่ก็เป็นนาครับนา เกี่ยวเสร็จเรียบร้อย อีกไม่กี่เดือนก็ถึงเวลาลงนาแล้ว ครับ มาดูต่อ รุ่นยังพี่น้องมาดูเอานี่ ดันดิน ได้บักหลาย คุณ เอ้ย ไปอยู่ประเทศไทยคือคักเนาะ บ่มีหยังครับวันนี้ มาให้ดูซื่อๆนี่ พี่ ร้อยสิบเมตรครับนี่ดันดินมา ร้อยสิบเมตร อ๋อแคท รุ่นแคท แคทแคท แมวแมว ผมซ้ำนี่แหละมื้อนี้